ข้าวสารกระสอบที่หนึ่งสองร้อยบาท ของบารมีณตอนนี้ เป็นถุงข้าวกระสอบแรกเป็นเงินไทยเปิดแผ่นป้ายครับ เงินสดไม่พอโอนผ่าน เงินสดไม่พอโอนผ่านบัญชีได้ครับแต่ถ้าวันนี้มาถึงแล้วไม่ถึงพ่อมา มาถึง โอนได้ที่
ได้กลับบ้านแล้ว
ถ้าท่านใดประสงค์เอาข้าวสารกระสอบที่หนึ่ง ข้าวสารกระสอบที่หนึ่งมา
นะครับจะได้กินตามตัวเราไป
โอนผ่านบัญชีได้
ให้ลูกมานี่นะ
ถ้าเขาร่วมด้วยช่วยกันถวาย
ได้
ให้กับพระสงฆ์
จากนั้นก็
ครอบครัว
นะ ปีหน้าไปบ้านโคกเด้อ ปีหน้าไปบ้านโคกสะอาดเด้อ และอย่าลืมครับสร้างกระเบื้องด้วยนะครับพี่ นะ เออทีมเครื่องเสียงนี่เพียเลยเด้อ แผ่นละเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดศรัทธานะพี่ เรามีน้อยเราทำน้อยจ้ะ มีมากเราทำมาก
หลั่งไหลกันมาในลานบุญแห่งนี้ นะครับกราบขอบพระคุณและกราบขอบใจนะแม่นะ ทานข้าวกันแล้วหรือยังเนาะนี่ถ้ายังไม่ทานก็แวะไปทางด้านโรงครัวกันนะพอเด้อ ทางแม่ครัวนั้นจะมี ส้มตำจากขอนแก่นโอ้นี่โรงทานมาจากขอนแก่น
คุณโยมที่ออกจากอุโบสถถ้ายังไม่ได้ทำบุญตักบาตรประจำวันเกิดก็ขอเรียนเชิญนะคุณโยม
นะครับแล้วก็มีตำปลาร้าที่อร่อยที่สุด นะครับของคุณแม่มาจากไหนจากสุวรรณภูมิ
เอาแบงค์ไปหยอดตู้ แบงค์ไปหยอดตู้แล้วโยมก็เอาเหรียญมาทำบุญตักบาตรประจำวันเกิด
โอ้จากสุพรรณโอ้บอกมาสิ จากสุพรรณนะ นี่
แล้วก็ตักบาตรพระอรหันต์ร้อยแปด
เมืองนักร้องนี่ สุพรรณบุรีเป็นเมืองนักร้องของคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ
เอาบูเอาเอา บูเอา
นิมนต์เลยครับไปรับยาเรื่อง
แบงค์หยอด
นะครับลุ้นรับมอเตอร์ไซค์บัตรละหนึ่งร้อยบาทก็มีนะ
บวงสรวงไอ้ไข่นำบุญอธิษฐาน ขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่ว่าขอให้ไอ้ไข่ให้โชค
นี่ทางด้านซ้ายมือนี่ ทางด้าน ขวามือนี้นะครับ
พรุ่งนี้ก็จะรวยแล้วนะ
ขวามือของ นัก
ไม่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งสักทีพรุ่งนี้ก็จะมี
โฆษกนี่ก็จะมีการ จำหน่ายขายบัตร
เงินรางวัลแล้วก็จะมีเงินล้านแล้วนะ
บัตรละหนึ่งร้อยบาทลุ้นมอเตอร์ไซค์ทางด้านนี้นะครับนะซึ่งจะมีรางวัลสองจะมีรางวัลนะพ่อนะเเดี๋ยวผมจะแกะให้ว่ามีอะไรเนาะ
มาถึงแล้วแต่ช้าหรือเร็วก็ให้บุญ
ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วเบอร์สิบหก ได้เป็นหมอนนะพ่อได้เป็นหมอนอาจัดหมอนให้คุณพ่อหนึ่งลูกกราบขอบพระคุณนะพ่อนะ กราบขอบ